The Mask Ghost <laughs> สวัสดีครับมาพบกับรายการ The Mad Ghost ในช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับโทรมาจาก สหรัฐอเมริกาเลยนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องหลอนๆให้ฟังสองเรื่องเลยเป็นเรื่องที่แบบ ผมฟังคร่าวๆแล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควรเลยนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับพี่สุครับสวัสดีครับพี่สุ
สวัสดีค่ะคุณเนตร
ยินดีมากๆนะครับที่พี่สุมาเล่าในช่องพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนของผมนะครับ
ค่ะขอบคุณมากที่เชิญมาค่ะ
<laughs> เคยฝากผลงานไว้แล้วเรื่องหนึ่งเรื่องเจ้าที่เรื่องนั้นก็เอามีคนชื่นชอบเยอะแล้วก็มีคนติดตามเยอะแล้วก็เป็นคนมีคนให้กำลังใจเยอะ
ค่ะเป็นนักเล่า
อ่า
รุ่น มือใหม่ค่ะยังไงก็ถ้าผิดพลาดยังไงก็ให้อภัยกันด้วยนะคะ
<laughs> ครับอันนี้มันจะเป็นไล่เรียงลำดับมาจาก สิ่งที่พี่สุเจอเลยตั้งแต่วัยเด็กเนาะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่
จ้ะ
เป็นเรื่องแปลกๆแล้วก็ ลองมารับชมรับฟังกันดูแล้วกันนะครับพี่สุพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะพร้อม
โอเคครับเชิญเลยครับ
ก็ก่อนอื่นนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับ เพื่อนในกลุ่มของสุเอง แต่ สุก็ไม่ค่อยสนิทกับเขาแต่ว่ารู้จักกัน เขาก็มีกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้จะเป็นผู้ชายหมดเลย แล้ว ประมาณอายุเขาประมาณ 17-18 ราวๆเนี้ยก็กำลังวัยรุ่น
ครับ
เขาจะชอบเสาร์อาทิตย์เนี่ยโรงเรียนหยุดเนี่ยเขาจะชอบ มาเล่นน้ำที่หน้าวัด
อืม
บ้านสุนี่อยู่หน้าวัด
ครับในกทมใช่ไหม
เขาก็จะ และ ในกรุงเทพค่ะอยู่หน้าวัดในกรุงเทพแล้วก็จะอยู่ไม่ไกลกันบ้านเขาจะอยู่ไม่ไกลกันนะคะเขาจะมีจักรยานของแต่ละคนเนี่ยเขาจะถีบจักรยานเขาจะมี
ครับครับครับ ครับ ครับ อืม
จักรยานของเขาเวลาเขาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาจะถีบจักรยานกันไป
สมัยเด็กเหมือนคล้ายๆแฟนฉันอย่างนั้นนะ คล้ายๆหนังเรื่องแฟนฉัน ที่มีจักรยานคนละคัน
ไม่เคยดูนะ
ครับ <laughs> อ๋อครับครับพี่ครับพี่ไม่เป็นไรครับ อ่า
แต่ เขาก็ไปไหนมาไหนเขาก็จะถีบจักรยานกันไปเด็กรุ่นนั้นน่ะ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ยังไม่มีกัน
ครับ
แล้วก็ ก็เสาร์อาทิตย์เขาจะมาเล่นน้ำหน้าวัดสุก็ยังเคยไปนั่งดูเขาก็เลยนั่งดูเขาเล่นน้ำก็เคยไปเล่นน้ำกับเขาด้วย
อืม ครับ
เล่นน้ำกันเขาก็จะเล่นไล่จับกันเล่นซ่อนหากัน
อืม
ทุกคนก็ว่ายน้ำกันเป็นแต่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อเจ้ารอกเนี่ยเขา ว่ายน้ำไม่เป็น
ครับ
เวลาเขาไปเนี่ยเขาก็จะนั่งอยู่ริมเขื่อนน่ะเพราะว่าหน้าวัดเนี่ยมันจะมีเขื่อนใช่ไหมคะเขื่อนกั้น
อืม ครับครับ
ไม่ให้ดินพังทลายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีศาลาริมน้ำ
อา อา
แล้วเขาก็
อืม
เล่นกันไปแล้วเจ้ารอกเนี่ยเขาจะนั่งอยู่บนเขื่อนแล้วเอาขาลงไปจุ่มในน้ำแต่งน้ำเล่นอะไรเล่นก็เห็นเพื่อนสนุกกันอะไรกัน
ครับ
แล้วบางทีเขาก็จะลงไปเกาะกระไดเพื่อที่เอาตัวลงไปแช่กระไดริมน้ำอะค่ะ
อืมอืม ครับครับ
หน้า ที่ศาลาริมน้ำอะเขาก็จะไปนั่งเอาตัวลงแช่
อา
แล้วพอดี ก็เล่นกันไปสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงเพื่อนๆก็
ครับ
หันไปไม่เห็นเจ้ารอกก็คิดว่าเจ้ารอกเนี่ยกลับบ้าน
อืม ครับ
กลับบ้านไปก่อน
อืม
คิดว่าเจ้ารอกกลับบ้านไปก่อน
คือเล่นๆกันอยู่เนี่ยหมายถึงว่า
เพื่อนก็ไม่ได้สนใจอะไร
เจ้าลอกหายไปครับพี่
ใช่ เจ้ารอกหายไป
ครับครับ
เพื่อนๆเขาคิดว่าเจ้ารอกเนี่ยกลับบ้านไปเพราะว่าเจ้ารอกเคยทำแบบนี้เคยหนีกลับบ้านไปก่อน
อืม อ๋อ ครับ
แล้วไม่ได้บอกใคร
อืม
ไม่ได้บอกใครก็เพื่อนๆเขาก็เล่นกันไป แล้ววันนั้นน่ะ ก็ประมาณ4 โมงเย็นจะ 5 โมงเย็นเขาก็เย็นแล้วเนาะ
อา ครับ
เขาก็ ต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านเอาจักรยานกลับบ้านไปขี่กลับบ้านไป
ครับ อาๆ
ก็จนมา วันรุ่งขึ้น ก็มีเพื่อนชายอีกคนหนึ่งชื่อเจ้าเอแล้วกัน
ครับ
ไม่อยากเอ่ยชื่อจริงเขามาก
อาได้ครับ
<laughs> ชื่อเจ้าเอ
ครับ
เขาก็ไปหาเจ้ารอกเนี่ยที่บ้าน
อืม
ก็ไปกดกิ่งเรียกเจ้ารอกและพอดีแม่เจ้ารอกอะลงมา
อืม
พ่อ ลืมบอกไปว่าพ่อของเจ้ารอกอะเพิ่งเสียไปได้2 อาทิตย์ เพิ่งทำงานศพ
อ๋อ
เพิ่งเผาศพไปได้2 อาทิตย์
ครับครับ
แล้วมีคนเขาเคยบอกว่า ทาวน์เฮาส์ที่เจ้ารอกกับแม่เจ้ารอกอยู่เนี่ย มันไม่ดีไม่ควรจะอยู่ไม่ควรย้ายเข้าไปอยู่ พอเขาย้ายเข้าไปอยู่ไม่ได้ไม่นานอ่ะพ่อเขาเสีย
อืม อ๋อหมายถึงบ้านเช่าใช่ไหมครับพี่
เขาบ้านของเขาเองเขาซื้อบ้านมันเป็นบ้านทาวน์เฮาส์อ่ะ
อ๋อบ้านเขาเอง ครับเออ
เป็นบ้านไม่ใช่ทาวน์เฮาส์สิเป็นบ้านตึกแถวอ่ะ
อาๆๆครับครับ
อย่างนั้นอ่ะ เขา มีคนก็บอกว่ามันมีคนตายไม่ควรจะเข้าไปอยู่
อืม
เขาไม่เชื่อน่ะเขาเป็นคนจีนน่ะ
ครับครับ
ก็ไม่รู้นะ
ครับ
แล้วพอเขาเข้าไปอยู่เนี่ยพ่อเขาเสีย
อืม
พ่อเขาเสีย แล้วพ่อเขาเผาไปได้2 อาทิตย์
ครับ
ก็มีเรื่องก็เนี่ยแหละแล้ว เพื่อนเจ้ารอกเนี่ย ก็ไปหาที่บ้านแม่เจ้ารอกก็บอกว่าอ้าว รอกไม่ได้อยู่กับเราเหรอ
เออ
แล้วเจ้าเอบอกว่าเปล่าครับ ก็รอกกลับมาบ้านก่อน
ครับ
ก็เห็นรอกกลับมาบ้านก่อนก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรเพราะรอกก็เคยกลับมาก็
อืม
ทำตัวแบบนี้
ครับพี่
แม่รอกก็บอกว่า เมื่อคืนรอกไม่ได้กลับมาบ้านนะ
เออ
แล้วเจ้าเอก็บอกว่าอ้าว แล้วรอกไปไหนครับแล้วแม่เอบอกว่าแม่รอกบอกว่าไม่รู้สิก็แม่ก็คิดว่าอยู่กับเอ
เออ ครับ
เอบอกงั้นเดี๋ยวผมไปตามบ้านอีกบ้านเพื่อนอีกก็แล้วกันเขาก็
อืมอืม
ขี่จักรยานไป บ้านเพื่อนอีก 3-4 คนไปตามหาก็บอกไอ้เพื่อนแต่ละคนก็บอกว่าไอ้รอกไม่ได้มา
อืม
ก็เอาไอ้รอกก็คิดว่าไอ้รอกกลับไปบ้านแล้วไงเมื่อวาน เอก็บอกว่าไม่เมื่อกี้เพิ่งไปหา รอกที่บ้านมาไม่รอกไม่อยู่บ้านแม่บอกว่า รอกไม่ได้กลับมาที่บ้าน
ครับ
ก็ทีนี้ใจเสียกันแล้วก็เลยเพื่อนเนี่ยก็จับกลุ่ม
อืม
ถีบรถกลับไปที่วัดหน้าวัดที่ไปเล่นน้ำกันนะ
อืม ครับ
ก็ไปดูไปเจอยังจักรยานของลอกอ่ะ
อืม
ยังอยู่หน้าวัด ยังอยู่โคนต้นไม้
อ๋อ
แล้วก็เสื้อที่ลอกใส่อ่ะ
ครับ
ถอดอยู่วางไว้กับจักรยาน
เออ
ทีนี้พวกเพื่อนๆเนี่ยใจเสียกันแล้วแน่นอนแล้ว
อืม
คิดไปในทางเดียวกันเลยคือ ลอกจมน้ำแน่เลย
ครับ
แล้วก็กลับไปที่บ้านแม่รอกแล้วก็บอกแม่รอกว่าเรื่องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แม่รอกก็เสียใจ ก็มาหน้าวัด ตอนนั้นน่ะ คนก็เริ่มมากันแล้วคนเริ่มรู้เรื่องกันแล้ว
อืม
ว่ามีคนจมน้ำตาย
ครับ
ก็คิดไปในทางนั้นกันแล้วรอกเนี่ยต้องจมน้ำตายแน่เลยเพราะว่ารอกเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น แต่ทีเนี้ยมันข้ามคืนมาแล้ว
ครับ
เขาก็รวมคนกัน ที่จะงมหาศพ
อ่าพวกจิตอาสาอะไรพวกเนี้ยรวมกันมาแล้วก็
ลุงของ ใช่พวกติด
มาช่วยกันครับครับ
ใช่รวมกันมาใช่ใช่พวกเพื่อนๆพวก
ครับ
ลุงของสุเองก็ไปช่วยตอนนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ เขาก็ลงไปงมกันตอนนั้นมันก็บ่ายโมงกว่าแล้วที่ลงไปนะเป็นวันที่สองแล้ว
อืม ครับ ครับ
เขาก็ลงไปงมก็ไม่เจอ
อืม
ก็เกือบจะ ลงไปก็ 4-5 ชั่วโมงก็ไม่เจอแล้วลุงของสุน่ะ
อืม
ก็ไปคุยกับแม่ของรอกอะว่า เอาอย่างนี้ไหมครับ ผมรู้จักร่างทรงคนหนึ่ง
อืม
แกก็ ร่างทรงองค์เนี้ย เก่งมาก สุไม่ขอเอ่ยชื่อนะคะว่าร่างทรงเป็นองค์อะไรแต่ว่า
ครับครับ
ลุงของสุเขาก็บอกกับแม่ของรอกว่าเป็นร่างทรงที่ มีคนนับถือเยอะมีคนขึ้นเยอะลองดูไหม
ครับ
ไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้ว ยังไงก็ต้องลองดู
ครับ
แม่เขาก็เชื่อนะคะแม่ของรอกอ่ะเขาก็บอก ยังไงก็ได้ขอให้เจอศพลูกเขา
ครับ
เขาพูด ก็ลุงของสุเขาก็นำแม่รอบไปหาร่างทรง
อืม
ท่านก็บอกว่าท่านก็ทำพิธีอะไรและท่านก็บอกว่า ตอนนี้ให้หยุดงม
เออ
วันรุ่งขึ้น เวลานี้ ให้ลงงม
อ๋อ
แล้วให้งมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ครับผม
แต่ว่า ก่อนจะลงงมเนี่ย ให้เป็นผู้ชาย5 คน
อืม
แล้ว ไม่ให้ใส่เสื้อผ้า
เออ
คือให้ถอดเสื้อผ้าหมดเลยให้เปลือยอะ
เออ ครับ
ลงงม
เออ
นะ เขาบอกว่า ในเวลา ไม่เกินเที่ยงของวันรุ่งขึ้นวันที่3น่ะ
อืม
จะเจอ
เออ
แต่ถ้าไม่เจอก็จะไม่เจอเลย
อ๋อ
เขาพูดร่าง
ร่างทรง
พ่อปู่คนองค์เนี้ยท่านพูดมาอย่างนี้
ครับครับ ครับ
แล้ว ลุงของสุน่ะ เขาก็หาผู้ชาย5 คนผู้ชายหนุ่ม5 คน
อืม
แล้วก็ให้ถอดเสื้อผ้าหมดเลยแล้วก็ลงงม
เออ
คุณเนตรเชื่อไหม ลงไปยังไม่ถึง5 นาทีเลยเจอศพ
เออ โอ้ ครับ
ค่ะ
เออ
อันนี้ขนหัวลุกสู้เลย
ครับครับ
ลงไปเนี่ยไม่ถึง5 นาทีเลยเจอศพ
อืม
แล้วเป็นเวลาที่ท่านบอกมา ตรงเพะเลย
อืม ครับ
ตรงกับที่ท่านบอกเลยว่าเวลานี้จะเจอตรงนี้ตรงนี้แล้วเจอจริงๆค่ะ
เออเออ ครับ อืม
คือ พอเจอแล้วเนี่ยเขาก็เอาศพขึ้นมาสุยังไปดูเลยไปดูศพ
อืมครับ
เขาเอาศพขึ้นมาก็คือ แข็งหมดแล้วนะคะ
ครับครับ
แล้วก็อันนี้อธิบายได้ไหมคะว่าศพเป็นยังไงคุณเนตร
อ๋ออ่ะครับครับพอเอาพอสมควรก็ได้ครับพี่สุ
จะ โอเค
ครับ
โอเคคือ รอบเนี่ยใส่กางเกงขาสั้นสีดำแล้วไม่ได้ใส่เสื้อถอดเสื้อ
ครับ ครับ
แล้ว สุเห็นหน้าเวลาเขาพลิกศพเนี่ยนะคะ
อืม
มันจะมีเป็นรูเล็กๆเข้า ไม้จิ้มฟันเนี่ยแหย่เข้าไปได้
เออเออ ครับ
อยู่ที่ ตรงคอค่ะ
เออ
ตรงคอของรอกอะค่ะ
เออ
ไม้จิ้มฟันอะเป็นรูสองรูนะคะเป็นรูสองรูอันนี้สุก็ไม่ใช่เป็นสองรูค่ะ
เป็นสองรูด้วย เออ
ห่างกันแล้วว่าเอาห่างกันประมาณนิ้วหนึ่งมันเข้ากับรูไม้จิ้มฟันอะแหย่เข้าไปได้ค่ะ
เออ คล้ายๆรู
อันนี้สุก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
รูเขี้ยวอย่างนี้เหรอ
ค่ะ มันเป็นเหมือนเขี้ยว
ครับ เออ
สุก็ไม่แน่ใจว่าอะไร
ครับครับ
แต่คนน่ะเห็นกันเพราะเวลาเขาพลิกศพลอกอะเลือดมันจะไหลออกมาตรงรูนั้นนะคะ
อื ม
อันนี้สุเห็นกับตาเลย
ครับ เออเออ
อันเนี้ยสุเห็นกับตาเลยนะ
ครับครับ
แล้วเขาก็ แล้วทีนี้ปอเต็กตึงเขาก็มานะคะเขาก็มาเอาศพไป
ครับครับ
ทำอะไรของเขาตอนนั้น
อ่าอ่า
สุไม่แน่ใจหลังจากนั้นนะคะก็
ครับ
แม่ของลอกอ่ะล้มทั้งยืนเลยพอเห็นศพลูก
อื ม เออ
หัวอกแม่นะคะ
ครับครับ เพิ่งจะเสียสามีไปแล้วก็มาเสียลูกอีก
ค่ะก็ ใช่
ครับ
ใช่เพิ่งเสียสามีแล้วก็มาเสียลูกอีก
ครับ เออ
เพราะว่าเขา เพราะว่ามีคนเตือนแกแล้วบ้านหลังเนี้ย
ครับ
ไม่ดีแกไม่เชื่อแกไม่เชื่อค่ะอันนี้ก็เรื่องนี้มันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะคะ
อ่าอ่า อ่า ครับครับ
ก็ ถ้ายังไงก็คิดว่าสุเล่านิทานให้ฟังแล้วกัน
ครับครับ
แต่ ก็
อืม
เรื่องก็มีอยู่เท่านี้เรื่องของเจ้ารอกเนี่ยค่ะ
อ๋อ คือมัน
ก็มีอยู่เท่านี้
เป็นประสบการณ์ในวัยเด็กเนาะที่แบบเออหลายๆคนในตามต่างจังหวัดหรือจะเป็นในกรุงเทพก็แล้วแต่เนี่ยคือเด็กๆเนี่ยก็ไม่พ้นเรื่องเล่นน้ำเล่นน้ำปีนต้นไม้อะไรพวกเนี้ยเออทั่วๆไปมันก็จะมีอุบัติเหตุอะไรแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังบ่อยๆแต่ที่ผมข้องใจก็คือแบบมันเป็นรูสองรูตรงคอเนี่ยมันแบบอืม
ใช่ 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 เป็นรูสองรูอยู่ตรงคอ
ถ้ามันเป็นความเชื่อของ
อ่า ใช่
คนในสมัยโบราณมันก็จะเกี่ยวกับพวกผีพายพายน้ำ
ผีพราย
เออ
ใช่
มันก็จะเป็นในทำนองนั้นแต่มันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้เนาะในเรื่องแบบนี้แล้วก็เออ
ใช่ ใช่จริงเลย ใช่ใช่มันพิสูจน์ไม่ได้
ครับครับครับแล้วมันก็เป็น เรื่องที่แปลกมากกว่าตรงที่แบบว่าเออพอร่างทรงอ่ะบอกว่าให้งมเวลานี้ ก็จะเจอ
ใช่
แล้วมันก็เจอจริงๆด้วยเออ
ใช่ แล้วเจอจริงๆแล้วท่านบอกว่าให้เป็นผู้ชาย5
คือ
คน
อืม
แล้วก็ให้เปลือกผ้าหมดให้ลงงม
อืม ครับครับครับ
มันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งทำไมต้องทำแบบนั้น
ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้บอกเหตุผลมาว่าทำไมถึงต้องเปลื้องผ้าลงไปอาจจะเป็น
ใช่เขาไม่ได้บอก
อย่างที่ผมพูดนี่แหละอาจจะเป็นผีพายผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ยอันเนี้ยอันมันเป็นความเชื่อของผมนะเป็นความเชื่อของผม
อาจจะเป็น
ก็ฟังให้มันเป็น
ใช่พี่ก็
อ่า
ใช่ก็พี่ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะอาจจะเป็นเพราะแบบนั้นมั้ง
ครับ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 
ก็อันนี้ก็เป็น เรื่องของเจ้ารอกเนี่ยแหละเพื่อนของพี่
ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์วัยเด็กเนาะแล้วก็เห็นว่าพี่สุมีเรื่องอี่กสักเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับ
ที่เสียชีวิต ใช
ตัวพี่สุเองที่ไปอยู่ในสหรัฐอเมริกานะเพราะว่าเพื่อนๆก็อยากฟังเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศบ้างพี่สุพอจะมีสักเรื่องไหมครับ
ได้ มี
ครับครับ
เรื่อง มันเป็นเรื่องสั้นๆนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เกิดขึ้นกับตัวสุเอง คือ สุเนี่ยเป็นคน สุไม่อยากพูดว่าสุเป็นคนมี sixth sense
อืม
100%
ครับ
คือสุจะมีความ รับรู้ได้บางสิ่งบางอย่าง
ครับครับ
แต่ไม่ ยังไงดีอะ
คือไม่ถึงก็เห็นไม่ถึงก็เห็นชัดเจนแต่แบบเออเราจะเป็นคนมีเซนส์สับเกี่ยวกับการสัมผัส
ไม่ ใช่ ไม่ถึงเห็น
เกี่ยวกับการรับรู้ทางเสียงทางกลิ่นทางความรู้สึกใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ ใช่
อ่าครับครับครับ
ใช่ค่ะ คือบางครั้งจะได้ยินเสียง
อืม
บางครั้งจะ สัมผัสได้บางครั้งจะมีความรู้สึกอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม ครับครับ
ก็เริ่มเรื่องเลยนะคะก็
ครับ
วันนั้นเป็นเสาร์อาทิตย์เป็นเสาร์อาทิตย์คือแฟนเนี่ย ชอบพาไปเที่ยวสถานที่แบบเก่าๆเขาเป็นคนชอบเรื่อง
อ่า
สมัยโบราณอะไรของอเมริกาเนี่ย
อ่า ครับครับ
แต่ ส่วนพี่เองเนี่ยไม่ชอบ
อืม
เพราะว่า บางครั้งไปแล้วมีความรู้สึกไม่ดี
อ่า
คือเราสัมผัสได้บางครั้งคือจะไม่ชอบ
ครับ ครับ อืม
ก็วันนั้นก็ไปเที่ยวกันมันเป็นบ้าน มันเป็นบ้านของคนสมัยเก่าเลยที่เขาเอามา
อืม
สร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนเข้าไปดู
อ่า ครับครับ
คนรุ่นนี้เข้าไปดูอะไรแบบนี้ว่าการใช้ชีวิตของคนรุ่น เมื่อก่อนเนี้ยเป็นยังไงอะไรแบบนี้
รุ่น อ่า ครับ ครับ ครับ
พี่ก็เข้าไป
อืม
มันก็เป็นบ้านหลังเล็กๆแล้วก็มี เครื่องใช้
อืม
เก่าๆของสมัยที่เขาใช้กันเมื่อก่อนนี้
ครับ อ่า
พอพี่เข้าไปเนี่ยอีตอนก่อนจะเข้าไปเนี่ยก็บอกแฟนแล้วว่า ไม่อยากเข้าเลย
ครับ
มีความรู้สึกไม่ค่อยอึดอัด
อืม
หายใจไม่ออก
อืม
แฟนก็บอกว่าไหนๆก็มาแล้วเข้าหน่อย ก็เลย ตกลงเข้าไป
ครับ
ก็มองดูนู่นดูนี่ก็ตอนแรกอยู่ชั้นล่างนี่ก็ไม่ ไม่ได้สัมผัสอะไรมากมายแต่เพียงตัวเองเนี่ยรู้สึกหายใจไม่ค่อยคล่อง
ครับ
แล้วแฟนก็ขึ้นไปชั้นบนมันจะมีเป็นห้องเล็กๆเล็กๆห้องเล็กมากเลย
อืม อา เออ
เราก็ตามขึ้นไป แล้วก็มีอยู่ห้องนึงเนี่ยจะมีเตียง
อืม
แล้วก็มีโต๊ะกระจก
ครับ
ไอ้เราเนี่ยรู้สึกไม่ดีแล้ว หายใจเริ่มไม่ค่อยออกอึดอัดมากเลยบอกแฟนว่า
อืม
ฉันอยากลงไปข้างล่าง
ครับ
หายใจไม่ออก
ครับ
แฟนก็บอกโอ้ยอยู่คิดมากอยู่คิดไปเองมั้ง
อืม
มันอาจจะร้อนก็ได้อะไรอย่างนี้อย่างนั้นก็บอกว่าโอเคโอเคโอเค
อืมอืม
พอดีก็หันหน้าไปในห้องเป็นที่มีเตียงแล้วก็มี โต๊ะกระจกแล้วก็มีกระจกแต่ว่าเขาจะมีเชือกกั้นเอาไว้ไม่ให้เราเข้าไปในห้อง
ครับ ครับ อืม
เขาไม่ให้เราเข้า เขาให้เรา ยืนดูอยู่ข้างนอก
ครับ
ก็ไม่ได้เข้า แล้วก็มองชะโงกหน้าไปเข้าไปดู สุเนี่ยเห็นผู้หญิง
เออ
ยืนอยู่ในห้อง
ครับ
แต่งตัวแบบฝรั่งสมัยก่อนอ่ะคุณเมฆเคยเห็นไหมฝรั่ง
อืมอืม
ที่เขาใส่แบบเหมือนกระโปรงยาวๆ
ครับครับครับ
เสื้อแขนยาวๆ
อา
และใส่หมวกน่ะแต่งแบบนั้นน่ะอ๋อ
ครับครับคล้ายๆยุค 80ยุค 70อะไรพวกนั้นนะครับ
สุก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะนะแต่งแบบนั้นอ่ะนะ
ครับครับ
แบบเหมือนกระโปรงยาวๆคลุมหมดอ่ะนะอย่างนั้นน่ะ
อาอา
ก็เห็นยืนอยู่เห็นยืนแบบ ลางๆนะเป็นเหมือนเงาเงาลางๆยืนอยู่เราก็โอย
ครับ อืม
ไม่ไหวแล้ว
เออ
แฟนก็หันมาเห็นหน้าเราเนี้ยถอดสีแฟนบอกเป็นอะไรจะเป็นลมเหรอ
เออ
เราก็บอกว่าจะเป็นลมขอลงไปข้างล่างนะ
ครับ
ตอนนั้นน่ะก็เลยรีบเอาตัวเองเนี้ยลงมาข้างล่าง
อืม
แล้วก็มานั่งอยู่หน้าถนนทางรถ
ครับครับ
คือ ตอนนั้นก็นั่งหายใจแค่คือว่า
เออ
นั่นที่เราเห็นนั่นมันคืออะไร
ๆครับ
ก็ไม่แน่ใจ หรือว่าเรา จะคิดไปเอง
อืม
ก็คิดไป108นะตอนนั้น
อา
ก็เลย ส่ง message ไปบอกแฟนว่าเดี๋ยวฉันจะเข้าไปใน gift shop ก็แล้วกันนะมันมี gift shop อยู่
ครับ
จะเข้าไปเดินดูของ
อา
จะซื้อของชำร่วยอะไรเงี้ย
อา
พอเดินเข้าไปเขาก็มีของเก่าๆขาย
ครับ
แล้วก็หันไปเห็นรูปอยู่รูปหนึ่ง
อืม
คุณเมธรู้ไหมว่าใคร
ครับ
ก็เป็นผู้หญิงคนนั้นนะที่อยู่ในรูป
โอ๊ ย ขนลุกเลย
เขายืนถ่ายรูปกับสามีเขา
ครับ
แต่งชุดที่สุเห็นเลยแล้วสุก็ถามผู้หญิงที่เขาเป็นคนขายของอยู่
เออ อาๆ
ในร้าน gift shop ว่า
ครับ
รูปนั้นถ่ายเมื่อไหร่
เออ
เขาบอกอ๋ออันนี้เป็นเจ้าของบ้าน
เออ
เป็นเจ้าของบ้านรุ่นแรกเลย
โอ
สุก็บอกว่า
้
จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นรูปถ่ายเล่นๆกันเขาบอกไม่ใช่ค่ะเป็นรูปของเจ้าของบ้าน
ครับ ครับ อืม
ที่เป็นเจ้าของรุ่นแรกเลย
เออ
สุบอกอ๋อแน่แล้วที่เห็นข้างบน
ครับ โอ้โห
แล้ว เขาก็บอกว่าทำไมหรือคะ เขาก็ถามเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขาถามว่าทำไมหรือคะ
อืมอืม
บอกอ๋อเปล่าไม่มีอะไรค่ะ แล้วเขาก็บอกว่า อย่าบอกนะว่าคะว่าคุณเจอ
เออ
บอกอ้าว <laughs> สุก็เลยหัวเราะ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ถามอีกว่า คุณไม่ใช่คนแรกหรอกที่เจอมีหลายคนที่เขามาปรากฏให้เห็น
อ๋อ ครับ
บอกเหรอโอ้
อืม
ยก็เนี่ยแหละ <laughs> ที่สุเจอมา
เออ ครับทุกสถานที่นะมันมักจะมีเรื่องพวกนี้เพราะว่า น่าจะเป็นเจ้าของ คนแรกแล้วเขาก็อาจจะมีความหวงแหนแล้วก็ยังยึดติดอยู่กับสิ่งนั้นเนาะตามภาษาธรรมเนียมของ
ใช่ ใช่จ้ะ
สากลเกี่ยวกับทาง อเมริกาหรืออังกฤษอะไรก็ได้ดีก็ไม่รู้ว่าจะยังไงในการทำพิธีนะมันก็เราก็ไม่รู้เพราะว่าทางพุทธเราเนี่ย
ใช่ จริงจริงอันนี้จริงเลยใช่
เราก็จะทำอีกแบบหนึ่ง แต่ในสถานที่พวกเนี้ยผมเชื่อว่าเลยมันต้องมีอยู่แล้ว เพราะว่า ไปในสถานที่เก่าๆแก่ๆพวกเก่าๆเนี่ยมันจะต้องเคารพสถานที่นะถึงแม้เราจะเคารพก็จริงอ่ะแต่บางทีเขาก็อยากให้เราเห็นหรือไม่งั้นเราก็ไปเห็นเขาเองโดยบังเอิญ
มี
เพราะว่าเขาก็อยู่อย่างนั้นโดยเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วแต่เพียงแต่เราไปเห็นเขาเองนะในความคิดผมเป็นอย่างนั้น
อาจจะเป็นได้ ใช่
เออ
ใช่อาจจะไปจูนติดกับเขาช่วงเวลานั้นใช่
อืม สวยไหมพี่สุเห็น
ใช่
เขาสวยไหม
ก็เป็นผู้หญิงสมัยฝรั่งสมัยโบราณเนี่ยนะก็สวยนะคะหน้าเขาคางเขาแหลมแหลม
อืมอืม ครับ เออ
แล้วผมเนี่ยเขามวยขึ้นนะคะ
เออ
เออหน้าเขาไม่ยิ้มและแต่ว่าเขาไม่ดุ
ครับ อืม
อ่า
เออโอ้โห
คือสัมผัสได้เขาเป็น
เห็น
จิตใจอบอ้อมอารีเป็นคนแบบนั้นคือสัมผัสได้เลยอ่ะ
ครับครับครับ อืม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 
เขาไม่ดุเขาไม่แต่เขาไม่ยิ้ม
ครับ
เขาเพียงแต่อาจจะมาให้เราเห็น
อ่า ครับ
หรือว่าเขารู้ว่าเรา สัมผัสได้อะไรอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ
อืม ครับครับโอ้โหนี่ก็เป็นเรื่อง สองเรื่องเลยเนาะที่พิสุนำมาฝากแล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทางต่างประเทศทางโซนยุโรปทางโซนสหรัฐอเมริกาด้วยนะเออเป็นเรื่องที่น่ากลัวอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าเราได้ไปเห็นแสดงว่าพิสุเนี่ยเป็นคนมีเซนส์แล้วก็สัมผัสพวกเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
ก็ หลังจากที่เรื่องแรกที่เล่าไปกับคุณเนตรหลังจากนั้นมาน่ะ
อ่า อ่า
พี่จะมีอะไรกอกๆแกกๆมาเรื่อยตลอดแต่ก็อย่างที่คุณเนตรพูดว่า
เออ เหมือนมัน
อย่างที่พี่บอกว่าไม่ใช่ว่า100%
ครับ
อะไรแบบนี้
อืมมันตั้งแต่เราที่เราคิดจะฆ่าตัวตายอะนะเราก็จะมีเจ้าที่มาบอกว่าอย่าทำ
อ่า ใช่
เพราะมันเหมือนว่า
ใช่ใช่
เราได้เกิดใหม่อีกครั้งนะตอนนั้นนะเพราะว่าถ้าเราทำไปมันก็อาจจะ ไม่ได้คุยกันในวันนี้พูดตรงแล้วก็อาจจะอยู่ในวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่มันยังออกยังไม่หลุดพ้นนะเนาะ
ใช่ ใช่จริง
เรามาถึงวันนี้เออก็เราก็แบบรู้สึกดีที่แบบ
จริงจ้ะจริง
เออพี่สุได้มาคุยกับผมในวันนี้หลังจากเหตุการณ์นั้นมานะ
จริงนะ
อืม ก็เป็นกำลังใจให้พี่สุนะแล้วก็ได้ข่าวว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีหลาน
ใช่เหมือน เช่นกันจ้ะ
กำลังจะมีหลานด้วย
จ้า จ้าหลานแรกจ้าจ้าจ้า
<laughs> หลานสาวเนาะ
แล้วพี่หลานสาวจ้าแล้วพี่ยังมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่กับแฟนอีกนะที่นี่
ครับครับ อ่า ได้ได้ได้
มีอีกนะ
เดี๋ยวยังไงก็
เอาไว้
เอาไว้ครั้งหน้าเก็บไว้ก่อน <laughs> เพราะว่ายังไงพี่สุต้องมาเล่ากับผม
ใช่ เก็บเอาไว้ก่อน
อีกแน่ๆเออเพราะว่าเรื่องพี่สุเนี่ย
แน่แน่เลย
น่าสนใจเพราะว่าผมชอบเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศเพราะว่าในชีวิตผมเนี่ยเจอผีไทยเจอคนเล่าให้ฟังเนี่ยน่าจะเกิน300-400เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออผีไทยเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วเราได้ฟังเกือบทุกรูปแบบแต่ในผีต่างประเทศเนี่ยเรายังไม่ค่อยได้เคยฟังเท่าไหร่นะ
อ่า อ่า ใช่
เออ
อ่า
วันนี้ก็
แล้วพี่ก็มีเรื่องอีก เกี่ยวกับต้นตะเคียนด้วยนะเพราะว่า
อืม
บ้านของยายพี่เนี่ยเป็นบ้านเรือนไทยเมื่อก่อนแล้ว
เออ
มีต้นตะเคียนอยู่
น่าสนใจน่าสนใจครับพี่
อ่า
ก็เดี๋ยวครั้งหน้าแล้วก็เมดเล่มาเลย
มีอีกเยอะ
combo set มาเลยจัดเต็มๆเลยครั้งหน้านะพี่สุแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็พี่สุก็ดูแลสุขภาพด้วยโทรมาจากสหรัฐอเมริกาด้วยเออก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่
ได้เลย ได้เลยได้เลย เช่นกันจ้า จ้าเช่นกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวยังไงมาเมืองไทยเมื่อไหร่ก็ทักทาย
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
มาเมืองไทยเมื่อไหร่ก็ทักทายกันมาเดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะครับพี่
แน่เลยแน่เลยคิดว่าปีหน้าจะไปนะ
ครับครับ ครับครับพี่
ถ้าทุกอย่างดีขึ้น
ครับครับครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่สุครับ
จ้าจ้า ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ